สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องสิชวนมากินข้าวจ้า มื้อนี้แจ่วปลาทู แจ่วปลาทูกินกับผักอันเมื่อวานนี่แหละจ้ะ เหลืออันผักสะเดา ผักสะระแหน่ แล้วก็มีแรดิช แล้วก็มีไข่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สิให้เบิ่ง มีหลายผักจ้ะ แจ่วปลาทู <laughs> แจ่วปลาทูแบบบ้านเฮา เอาบ่วงมาเตรียมไว้ซูดนำจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีไข่จ้ะ แรดิช มีสะระแหน่ แล้วก็สะเดานี่แหละจ้ะ <coughs> โอ้ยพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนแต่เช้าขนาด ก่อนสิกินข้าวหนูก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องหนูจ้ะ หนูก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเนาะจ้ะ <coughs> จ้ะ มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวติ๊บนึง <laughs> ข้าวเหนียวอุ่นข้าวเย็นพี่น้องเอ้ย <coughs> ซูดน้ำก่อน ซูดน้ำมัน <laughs> แจ่วปลาทูพี่น้อง อื้อหือ แซ่บอีหลี บ่ได้ตั๋วเด้อจ้ะ แซ่บ ใช้มือ คุ้ย คุ้ยแจ่วเด้ ใช้มือเลยเนาะพี่น้อง เอาสั่งมาใส่ก้างผัก ก้างผักอันสะเดา กินดีขนาดจ้ะพี่น้อง สะเดา มีประโยชน์ เห็นแต่ผักนะพี่น้องเนาะ ขม ขมหน่อยนึงจ้ะพี่น้อง สะเดา ขอโทษหลายๆ พี่น้องเอ้ย เสียงเตือนดังแล้วนะ มาชวนพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็น <laughs> เคยได้มา เคยได้คุย แล้วคิดฮอดพี่น้อง อันนี้ก็หวานๆ พี่น้อง เลยเด้นี่ แจ่วปลาทูของแซ่บบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ย กินยามใดก็แซ่บนำฮะ บ่ค่อยลาวผักใส่พี่น้อง ลาวสะเดาใส่หั่นน่ะ สูดน้ำนำพี่น้องเอ้ย น้ำมันหลาย ตักเป็นคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ที่บ่ปากบ่แม่นหยังพี่น้อง แซ่บ <laughs> แซ่บแจ่วปลาทูพี่น้องเอ้ย สะเดายอดอ่อนๆพี่น้อง ใส่บ่วงเลยข้อย กินคำใหญ่ๆ ตักใส่ ตักใส่พี่น้องเอ้ย ไข่แดงบ่ค่อยมักปานใดดอกพี่น้องเอ้ย มักรสกิน โอ๊ย คัน สิอิ่มแล้วแหละจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วแหละจ้ะพี่น้อง เหลือน้อยนึง เอาไว้กินบัดเทื่ออยากอีก มันบ่เสียเนาะ มันเป็นแจ่ว เหลือน้อยนึง ได้กินอยู่ดอกคาบน้อยนึง <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง เอาไว้กิน อิ่มขนาดพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาด ถึงอิ่มถึงแซ่บ จ้าพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้านี้ทักทายกันใหม่จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย